ด่วนเลขาเพื่อไทยเผยเริ่มกระบวนการยุบสภาแล้ว วันที่ 2 กย. 68 นายสรวงศ์เทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ในฐานะเลขาธิการพรรคเพื่อไทย ให้สัมภาษณ์หลังมีรายงานว่าพรรคประชาชนมีมติสนับสนุนนายอนุทินชาญวิรกูล หัวหน้าพรรคภูมิใจไทย เป็นนายกรัฐมนตรีว่า ขอให้รอมติอย่างเป็นทางการจากพรรคประชาชน เพราะขณะนี้ยังไม่ได้ออกแถลงอย่างเป็นทางการ แต่เท่าที่ตนเช็คและทราบมา เป็นมติของกรรมการบริหารพรรคแต่ยังไม่แน่ใจว่าเป็นมติของสมาชิกพรรคจากทั่วประเทศแล้วหรือยัง แต่หากเป็นมติทางการของพรรคประชาชนที่โหวตให้นายอนุทินเป็นนายกพรรคก็ดำเนินการตามกระบวนการเข้าสู่กระบวนการเลือกนายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทยก็พร้อมที่จะเสนอชื่อของนายชัยเกษม นิติสิริแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทยเข้าชิงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีส่วนเรื่องการยุบสภาจะเป็นหนึ่งในประเด็นพิจารณาของพรรคเพื่อไทยในขณะนี้หรือไม่นายสรวงศ์ยอมรับว่ากระบวนการได้ดำเนินการไปแล้วแต่รอดูว่าจะอย่างไรต่อเพราะสิ่งที่เพื่อไทยกำลังทำอยู่คือพยายามหาทางออกที่ดีที่สุดให้ประเทศแต่ทั้งหมดเป็นอำนาจของนายภูมิธรรมเวชยัยปฏิบัติหน้าที่แทนนายกรัฐมนตรีแต่อย่างไรก็ตามก็ได้มีการพูดคุยกันซึ่งกระบวนการทั้งหมดต้องใช้เวลาเมื่อถามย้ำว่ากระบวนการยุบสภาที่เริ่มไปแล้วหมายความว่ารอนำขึ้นทูลเกล้าใช่หรือไม่นายสรวงศ์กล่าวว่าทางนายภูมิธรรมได้วางแผนและดำเนินการอยู่ตนไม่ทราบว่าขั้นตอนอยู่ตรงไหนเมื่อถามย้ำอีกครั้งว่ากระบวนการที่ว่าคือนำขึ้นทูลเกล้ายุบสภาใช่หรือไม่นายสรวงศ์ยอมรับว่าใช่ครับจริงๆแล้วเป็นสิ่งที่เราดำเนินการอยู่แล้วไม่ใช่การออกมาขู่ทางออกที่ดีที่สุดของประเทศคือการคืนอำนาจให้ประชาชนซึ่งเป็นกระบวนการที่เราต้องทำอย่างรอบคอบและระมัดระวังที่สุดนายสรวงศ์ย้ำว่ารายละเอียดทั้งหมดต้องถามนายภูมิธรรม ส่วนได้มีการแจ้งสมาชิกพรรคเพื่อไทยเรื่องการยุบสภาไปแล้วหรือไม่นายสรวงศ์ระบุว่าเป็นขั้นตอนทั้งหมดเราคุยกับสมาชิกพรรคว่าขั้นตอนเป็นอย่างไรมีวางแผนอย่างไรในการทำงานทุกอย่างหากไปได้ต่อก็จะดีแต่อย่างที่นายปริศวัชรสินธุโฆษกพรรคประชาชนบอกหากยุบได้เลยก็ยุบพวกเราอยากให้เป็นทางออกที่ดีที่สุดไม่ได้อยากให้รู้ว่าใครจะชิงอะไรก่อนทั้งสิ้นทั้งหมดเรามองว่าประเทศอยู่ในจุดที่ต้องตัดสินใจเพราะฉะนั้นขอดูว่าเป็นมติของพรรคประชาชนจริงหรือไม่หรือเป็นเพียงมติของคณะกรรมการบริหารพรรคเท่านั้นเมื่อถามย้ำว่าหากเป็นมติทางการของพรรคประชาชนพรรคเพื่อไทยจะนำขึ้นทูลเกล้ายุบสภาเลยใช่หรือไม่นายสรวงศ์กล่าวว่าขั้นตอนตนขออนุญาตให้ไปถามนายภูมิธรรมเพราะไม่ใช่อำนาจของตนและขณะนี้ทุกพรรคมีความพร้อมสำหรับการเลือกตั้งและพร้อมที่จะทำงานต่อด้วยไม่ว่าสถานการณ์ใดพร้อมหมดในขณะเดียวกัน ล่าสุด นายศักดาวิเชียรศิลป์ สสกาญจนบุรี พรรคเพื่อไทยเขต 4 อำเภอห้วยกระเจา เลาขวัญ หนองปรือ และบ่อพลอย ได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่านโพสต์เฟซบุ๊กพร้อมกับให้เหตุผลน่าสนใจเกี่ยวกับการออกจากพรรคเพื่อไทย โดยระบุว่าเหตุผลว่า ผมเดินออกมาจากพรรคเพื่อไทยในวันนี้ด้วยเหตุผลหลักคือ ประชาชนคนไทยทั้งประเทศ และในเขตเลือกตั้งผม คือจังหวัดกาญจนบุรี เขตเลือกตั้งที่ 4 อำเภอห้วยกระเจา เลาขวัญ หนองปรือ และบ่อพลอย ประสบความเดือดร้อน โดยเฉพาะราคาพืชผลทางการเกษตรตกต่ำและต้นทุนการผลิตสูงขึ้น อาทิเช่น มันสำปะหลัง ขณะเลือกตั้ง ตันละ 3,000 บาท วันนี้เหลือ 1,200 บาท ข้าว ขณะเลือกตั้งเกวียนละ 12,000 บาท ปัจจุบันเหลือ 6,000 บาท ข้าวโพดขณะเลือกตั้งกิโลกรัมละ 8 บาท ขณะนี้เหลือ 4 บาท เนื้อวัว ขณะเลือกตั้งกิโลกรัมละ 105 ถึง 110 บาท ขณะนี้เหลือ 69 ถึง 72 บาท ซึ่งประชาชนที่เลือกผมมา ต่างฝากความหวังกับรัฐบาลที่ผมสังกัด แต่การแก้ปัญหาดังกล่าวล้มเหลวโดยสิ้นเชิง ผมจึงต้องออกมาต่อสู้เพื่อแก้ปัญหาและปกป้องประชาชนในพื้นที่ผม ผมขอรับผิดชอบในการตัดสินใจของผม หากในวันนี้การกระทำของผมทำให้ใครบางคนต้องผิดหวัง ผมก็น้อมรับไว้แต่เพียงผู้เดียว สุดท้ายนี้ผมขอขอบคุณเพื่อนร่วมอุดมการณ์ของผม ที่พร้อมออกมาต่อสู้เพื่อประชาชนในพื้นที่ตนเอง รวมทั้งเข้าใจเพื่อนอีกหลายท่านที่รู้สึกเช่นเดียวกัน แต่ยังไม่ออกมาแสดงจุดยืนในขณะนี้ หลังจากที่นายศักดาวิเชียรศิลป์โพสต์ถึงเหตุผลข้างต้นออกไปไม่นาน มีประชาชนในเขต 4 เข้าไปแสดงความคิดเห็นและให้กำลังใจเป็นจำนวนมาก